สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี อี Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเอ Channel ค่ะ
วันนี้อีทกับน้องต้นข้าวมาจะมากินกะเพราหมูกรอบนะคะ แล้วก็มีพริกน้ำปลาค่ะ น้องต้นข้าวกินต้มจืดค่ะ แล้วก็มีหมูกรอบค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับด้วยกันเลยค่ะ
กินหมู
กินเลยลูก มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ กะเพราหมูกรอบนะคะ ทำหมูกรอบในวันฝนตกค่ะวันนี้ค่ะ ไปไหนไม่ได้ค่ะ มีหมูสามชั้นอยู่ในตู้เย็นอีกก็เลยมาทำหมูกรอบค่ะ
นี่ แม่ดู
ค่ะ
หมูกรอบอยู่ตรงนี้
อืมอืม อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ รดน้ำนิดนึง อืม อร่อย กะเพราหมูกรอบหนึ่งค่ะ เต็มๆเลยค่ะ
อ้าวช้อนแม่ก็มีมาช้อนดำของตัวเองน้องทำไมอ่ะ
อืม
เอาอุตส่าห์จะเอาหมู หมูลวก
อืม อร่อยไหมลูก อร่อยเนาะหมูกรอบแม่เนาะ
แล้วก็หมูกรอบ
อืม
น้องเก็บมาเป็นทางเลยแล้ว
อร่อย อืม
อะไรให้มา
อืมแซ่บค่ะ พี่ลืมเอาถั่วฝักยาวมากินด้วย
ไม่เป็นไร
หิวข้าวค่ะ ไม่ทันค่ะ อืม
เดี๋ยวพ่อแม่กินหน่อยนะ
วันนี้กินข้าวกันสองคนค่ะ
อร่อยค่ะ
อือหือ หมูกรอบมากเลยค่ะ
มันอร่อยมากค่ะ
อืม
เดี๋ยวเอามาหมดนี่เลย
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
อร่อยเปล่าแม่
อร่อยลูก
มันก็อร่อยเหมือนกันนะ
อร่อยมาก
ใจมือ
ให้กำลังใจไปจนกว่าจบคลิปด้วยนะคะ อืม ที่จะชอบกินพริกน้ำปลาเยอะๆแบบนี้ค่ะ ใส่พริกเยอะๆแบบนี้ค่ะ สะใจค่ะ ทำผัดกะเพราเผ็ดแล้วก็มากินกับพริกน้ำปลาอีกทีนึงค่ะ อืม อันนี้ ได้กัดพริกเต็มๆค่ะ อร่อยแซ่บ ตบท้ายด้วยคำนี้นะคะ เดี๋ยวอีทกับต้นน้องต้นข้าวจะกินต่อค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะ นี่ค่ะ อืม
อร่อย
เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้อีทก็จะขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนด้วยนะคะ
ขอให้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวด้วยนะคะ